สรุปข่าวเช้าของเรานะครับคุณผู้ชมครับในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาต้องขอบอกเลยว่าไม่ค่อยจะมีประเด็นอะไรที่สำคัญเท่าไหร่นะครับนักลงทุนครับโดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังดีใจกับข่าวในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมากันอยู่นะครับแต่ถามว่าแล้วดีใจยังไงคุณทำไมราคาทองเนี่ยเกิดการย่อตัวลงมาตั้งแต่เช้าเลยครับมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะการลงตามเทคนิคนะครับเป็นการย่อหลังจากที่ได้มีการนะครับปรับตัวสูงขึ้นอย่างรุนแรงครับ2แท่งติดต่อกันนี่ก็ประมาณ 5,000 กว่าจุดเลยทีเดียวดังนั้นก็เลยต้องบอกว่าในช่วงข่าวเช้านี้ยังไม่ได้มีอะไรที่มีนัยสำคัญนะครับราคาน้ำมันดิบของเราก็ยังทรงตัวแล้วก็ดัชนีนะครับทั้ง3ตัวหลักเลยก็มีเพียงแค่การย่อตัวเล็กน้อยพี่ๆนักลงทุนจะสังเกตเห็นว่าทั้งดัชนีหุ้นและก็ราคาทองคำนั้นต่างก็ย่อตัวในลักษณะที่คล้ายคลึงกันดังนั้นตอนนี้ก็เลยต้องบอกว่าอ๋อมันเป็นการย่อตามเทคนิคธรรมดาเท่านั้นเองครับต่อมามาดูกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจดีกว่าครับวันนี้มีอะไรสำคัญไหมวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 25 เดือนสิงหาคมตัวเลขที่ เอาจริงๆก็ไม่ได้กระทบกับตลาดเท่าไหร่หรอกครับแต่ถ้าจะให้พูดถึงก็คือตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ถ้าออกมาดีก็เป็นลบเล็กน้อยกับราคาทองคำถ้าออกมาไม่ดีก็หนุนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับนักลงทุนครับไม่ได้มีอะไรมากมายต่อมาเรามาดูกันที่นะครับทางฝั่งของ TNN World กันบ้างดีกว่าว่ามีรายงานอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่านะครับ รัสเซียเปิดเงื่อนไขสันติภาพ UNSC ควรรับประกันยูเครนย้ำต้องไม่เข้าร่วมนาโต้เดี๋ยวตัวนี้ผมอ่านให้ฟังหน่อยแล้วกันเพราะว่าเพิ่งจะมาพอดีเลยครับ นายเซอร์เกย์ ลาฟลอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเปิดเงื่อนไขสันติภาพในยูเครนระบุนะครับว่าควรให้กลุ่มประเทศสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC เป็นผู้รับประกันความมั่นคงของยูเครนและยูเครนนั้นต้องไม่เป็นสมาชิกกลุ่มนาโต้ ขณะที่เชลยศึกชาวยูเครน 146 คนรวมทั้งอดีตนายกเล็กเมืองเคอร์ซอนได้รับการปล่อยตัวตามข้อตกลงกับรัสเซียที่มีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE เป็นคนกลางในการเจรจาครับ นายเซอร์เกย์ ลาฟลอฟรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้กล่าวว่า กลุ่มประเทศที่รวมทั้งสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC ควรจะเป็นผู้รับประกันด้านความมั่นคงของยูเครนและว่ากลุ่มที่ควรจะเป็นผู้รับประกันนะครับความมั่นคงของยูเครนดังกล่าวนั้นควรจะมีรวมทั้งเยอรมนีตุรกีและก็ประเทศอื่นๆด้วย นายลาฟรอฟระบุว่ากลุ่มประเทศผู้รับประกันความมั่นคงของยูเครนต้องเป็นกลางไม่เป็นสมาชิกกลุ่มหรือว่าองค์กรทางการทหารและก็ต้องไม่เป็นประเทศที่ครอบครองนิวเคลียร์พร้อมกับแนบขออภัยครับพร้อมกับเน้นย้ำว่าสมาชิกภาพองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้สำหรับยูเครนเป็นสิ่งที่รัสเซียยอมรับไม่ได้และว่ารัสเซียนั้นต้องการปกป้องผู้ที่พูดภาษารัสเซียในยูเครนและก็ต้องมีการเจรจาเรื่องดินแดนกับยูเครนครับทุกท่านนี่คือสิ่งที่มีการรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับถามว่าตัวนี้นั้นมีผลกระทบอะไรหรือยังกับตลาดของเราตอบได้เลยว่ายังไม่มีครับต่อมาครับนักลงทุนครับทางฝั่งของคิมจองอึนกันบ้างดีกว่านะครับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือกำกับทดสอบยิงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ สำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานว่าเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธ ป้องกันภัยทางอากาศแบบปรับปรุงใหม่จำนวน 2 ประเภทเพื่อประเมินขีดความสามารถในการรบโดยมีผู้นำสูงสุดคิมจองอึนกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดตัวนี้ไม่ได้มีผลอะไรครับสถานการณ์ในทะเลจีนใต้หรือว่าทางคาบสมุทรเกาหลีนี่ก็ยังแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับมันพุดขึ้นมาครับนักลงทุนครับเหมือนจะเดือดนะแต่ก็ไม่ได้เดือดครับเพราะว่ายังไม่ได้มีประเทศไหน โจมตีกันจริงๆครับยังอยู่ในช่วงการซ้อมรบเท่านั้นเองที่เหลือก็คงไม่ได้มีอะไรกันมากแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเพจจากทางธนาคารกลางกันสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อมีข่าวสารสำคัญครับถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราไปสรุปทองคำกันเลยเสาร์ที่ผ่านมานั้นเงียบๆนะฮะมาดูตัวนี้กันดีกว่าครับน่าสนใจโอ้โหยาวด้วยไปดูกันครับ นักวิเคราะห์คาดพาเวลส่งสัญญาณหั่นดอกเบี้ยช่วยหนุนตลาดหุ้นสกุลเงินเอเชีย นักวิเคราะห์จากบริษัทหลายแห่งนะครับซึ่งรวมไปถึง Standard Chartered คาดการณ์ว่าตลาดหุ้นและก็สกุลเงินในเอเชียจะได้รับปัจจัยบวกจากการที่นายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณผ่อนคลายด้านนโยบายการเงินครับ พาเวลกล่าวสุนทรพจน์ที่เมืองแจ็คสันโฮรัฐไวโอมิงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแม้อัตราการว่างงานของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับต่ำแต่นโยบายที่ยังคงเข้มงวดแนวโน้มเศรษฐกิจโดยรวมและดุลความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงไปอาจจะทำให้เรานั้นจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนจุดยืนด้านนโยบายซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากกว่าครั้งก่อนๆว่าพาเวลนั้นกำลังพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย หลังกล่าวสุนทรพจน์ของพาเวลนักลงทุนก็ให้น้ำหนักกว่า 90% เลยนะครับต่อการคาดการณ์ที่ว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนขณะที่ดัชนีดาวโจนส์แล้วก็ภาพรวมตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ที่ตรงข้ามกับ US ดอลลาร์รวมไปถึงราคาทองคำต่างก็พากันปรับตัวสูงขึ้นทั้งนั้นเลยครับนักลงทุน จากการปรับตัวสูงขึ้นดังกล่าวนะครับนักวิเคราะห์เขาก็คาดการณ์กันว่าการส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยของพาเวลนั้นจะกดดันสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐให้อ่อนค่าลงและก็จะเป็นปัจจัยหนุนสกุลเงินในเอเชียและคาดว่าอัตราดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มขาลงจะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นเอเชียเช่นกันโดยนักวิเคราะห์จาก Standard Chartered แสดงความเห็นว่าพาเวลคงไม่กล่าวสุนทรพจน์ในลักษณะนั้นหากเขาไม่มั่นใจว่าคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดมีแนวโน้มสูงที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยและก็เชื่อว่าพาเวลนั้นจะไม่สร้างความคาดหวังและทำให้ตลาดผิดหวังเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ มาดูอีกเจ้าหนึ่งกันดีกว่าครับนักวิเคราะห์จากบริษัท Senjin Capital เขาได้กล่าวว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นจะเป็นผลดีกับตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงเอเชียอย่างน้อยก็ในระยะสั้นและโดยทั่วไปแล้วนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงนั้นจะทำให้การลงทุนในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีความน่าสนใจน้อยลงโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อัตราดอกเบี้ยในประเทศอื่นยังคงอยู่ในระดับเดิมครับ อีกเจ้าก็จากบริษัท Van Eck Association นะครับเขาได้กล่าวว่าสุนทรพจน์ของพาเวลนั้นส่งสัญญาณชัดเจนถึงการผ่อนคลายนโยบายการเงินซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนคาดการณ์ที่ว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนและก็ช่วยให้นักลงทุนนั้นมีความเชื่อมั่นในสินทรัพย์เสี่ยงซึ่งเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นและพันธบัตรแบบระยะสั้น นอกจากนี้นักวิเคราะห์ของ Van Eck ยังกล่าวด้วยว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นจะได้รับแรงหนุนจากการส่งสัญญาณของพาเวลเนื่องจากนักลงทุนจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยง อย่างไรก็ดีครับการอ่อนค่าของดอลลาร์นั้นก็จะทำให้สกุลเยนแข็งค่าซึ่งอาจจะสร้างแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มส่งออกของประเทศญี่ปุ่นครับขณะเดียวกันก็คาดว่าผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่อย่าง NVIDIA นั้นก็อาจจะเป็นตัวชี้วัดว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะสามารถ รักษาแรงบวกในสัปดาห์นี้ได้หรือไม่ตัวนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนักลงทุนนำมาขยายความให้นะแนวโน้มใครแพ้ชนะในสงครามชิปตัวนี้ยังไม่มีผลกับเรานะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนแล้วกัน รวมสัญญาณจีนพลิกกลับยืนหยัดข้างอินเดียหลังโดนภาษีทรัมป์ 50% ตัวนี้ก็ไม่แปลกนะครับ โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนี่ก็น่าจะเป็นการสรุปข่าวสารของเราทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ